ส่งท้ายเด้อพี่น้องเด้อ โยกเลยจ้า
ลืมจากมันเลยที่เรา อยากลองเรียกคุณยากรอความเศร้าบ่ได้แล้ววะดิ โอ้ ว่าแม่นสิบ่เศร้า
โอ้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  เจ้าเห็นบ่ผู้บ่าวถ่ายคลิปเอาเจ้าน่ะ เอ๊ะ หรือว่า
ท่านได้ออจักตังเป็นดับ
ขอบพระคุณหลายๆเด้อขอบพระคุณรางวัลน้ำใจนะครับขอบพระคุณรอยยิ้มเสียงปรบมือ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องชาวสว่างแดนดินทุกท่านที่มาให้กำลังใจบอยสิริชัยกับแอนอรดีครับฝากติดตามผลงานด้วยนะครับพี่น้องติดตามทั้ง YouTube และก็แฟนเพจของคณะหมอลำใจเกินร้อย และก็แอนอรดีแฟนเพจนะครับช่อง YouTube แอนอรดี Official จะมีผลงานเพลงผลงานการแสดงต่างๆพี่น้องอย่าลืมไปซอยกดแชร์กดไลค์ครับผม
มื้อนี้ขอให้พี่น้องเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพสุขภาพแข็งแรงมื้อแรงพอกันอยู่งานทุ่งอุดรเด้อบ่ไก่เด้ อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันละค่ะวันนี้แอนอรดีพี่บอยสิริชัยและก็ทีมงานอรดีแบนด์ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณหลายๆครับ